ใครที่กำลังเจอปัญหานี้นะครับ คือเล่นหุ้นมาก็หลายปีนะครับ แต่ขาดทุนตลอดนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไงดีนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้มาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อนี้นะครับ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าใครใช้หลักคิดที่ผมบอกในคลิปนี้นะครับ จะสามารถ ปรับการลงทุนของคุณนะให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคไหม ต้องบอกนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาหลักของนักลงทุนหลายๆคนนะครับที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเองก็ตามนะครับแล้วก็พบว่าไม่ว่าจะเกิดจากการซื้อหุ้นผิดตัวซื้อหุ้นตามคนอื่นซื้ออะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ติดดอยติดหุ้นติดอะไรอยู่นะครับผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่า มันมีหลักวิธีการคิดอยู่แค่สองข้อเท่านั้นนะครับที่จะช่วยให้คุณ หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนี้ <laughs> นะครับไปได้นะครับก็คือเรื่องแรกครับ คุณต้อง หยุดทำ สิ่งที่ทำอยู่ครับ ฟังให้ดีนะคุณต้องหยุดทำสิ่งที่ทำอยู่ครับเพราะอะไรครับเพราะถ้ามัน work มัน work ไปนานแล้ว จริงปะ ถูกไหมครับถ้าไอสิ่งที่คุณเคยทำทั้งหมดอะไม่ว่าคุณจะเคยทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรมาก็ตามแล้วมัน work นะ วันนี้คุณจะไม่เจอปัญหาเรื่องของการขาดทุนนะครับคุณจะไม่ได้มานั่งปวดหัวคุณจะไม่ต้องมานั่งเครียดอย่างแน่นอนถูกไหมครับผมพูดถูกไหม ถูกไหมเพราะถ้าคุณสิ่งที่คุณทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันโอเคอ่ะ คุณก็จะมีแต่กำไรไง แต่ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณทำแล้วมันทำให้คุณขาดทุนทำให้พอร์ตคุณติดลบ นั่นแสดงว่าไอ้ทั้งหมดเนี้ยมันไม่ work นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำข้อที่สองนะครับก็คือหลักคิดข้อที่สองก็คือ ให้ลองทำ นะครับสิ่งตรงข้าม นะครับ ลองทำสิ่งใหม่ครับ ที่ไม่เคยทำ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ แต่ใช้หลักคิดแค่นี้จริงๆนะ เพราะอะไรครับเพราะเรื่องเดิมครับเพราะถ้าการทำสิ่งเดิมแล้วมัน work มัน work ไปนานแล้วครับนะฮะการทำสิ่งเดิมนะครับแล้วหวังผลที่เปลี่ยนไปมันไม่มีทางครับถ้าวันนี้คุณอยากได้ นะครับผลลัพธ์ใหม่ๆครับ คุณต้องเปลี่ยนอีกการกระทำตรงนี้ ให้มันดีขึ้น ถูกปะ คุณต้องเลิกทำสิ่งนี้แล้วมาทำสิ่งที่สองเลิกทำสิ่งที่หนึ่งมาทำสิ่งที่สองแทนเพื่อหวังว่าให้สิ่งที่สองมันเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆถูกไหมเพราะถ้าคุณยังทำแต่สิ่งเดิมมันก็ยังได้คงได้สิ่งเดิม นี่คือหลักคิดง่ายๆเองนะถูกไหมครับอันนี้คือ logic เลยนะคือหยุดทำสิ่งที่ทำอยู่นะครับแล้วมาลองทำสิ่งไม่เคยทำหรือลองทำสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เคยทำนะครับ ผมอยากยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้ครับ สมมุตินะครับ <coughs> สมมุตินะครับว่าคุณเคยซื้อหุ้นอ่าสมมุติการซื้อหุ้นนะการ buy นะครับเพราะอะไรครับซื้อหุ้นด้วยการที่มีคนแนะนำ อ่ามีคนอื่นแนะนำ นะครับซื้อหุ้นตามเพื่อนซื้อหุ้นตามโบรกเกอร์ซื้อหุ้นตาม คนใกล้ตัวที่เขาบอกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ดีนะคุณเข้าไปลงทุนเถอะเราเข้าไปลงทุนเถอะมันมันจะได้กำไรซื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปขายตรงนั้นมัน work แน่นอน ถ้าเราเคยทำแบบนี้อยู่นะครับแล้วมันไม่ work สิ่งที่ต้องทำไงครับก็เลิกทำแบบนี้ครับ อย่าซื้อหุ้นตามที่คนแนะนำ แต่ให้ซื้อหุ้นด้วยอะไรให้ซื้อหุ้นด้วยการ คิด วิเคราะห์ด้วยตัวเอง คิดด้วยตัวเองครับ เปลี่ยนแค่สิ่งนี้ครับจากที่เคยซื้อตามคนอื่นอ่ะเอาใหม่ฉันไม่ซื้อตามคนอื่นละ เรามาคิดแล้ววิเคราะห์ด้วยตัวเองในการเลือกหุ้นในการลงทุน เห็นไหมครับอ่ะมาดูต่อครับถ้าเราเคยซื้อหุ้นเพราะว่ามันมีข่าวดี อุ้ยหุ้นตัวนี้มีข่าวดีมากๆแล้วเราก็เข้าไปซื้อตลอดเลยตัวไหนมีข่าวดีเราจัดเต็มเราอัดตลอดถูกไหม แล้วมันก็ไม่เคย work สิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับก็เลิกทำสิ่งนี้ครับแล้วมาทำสิ่งอะไรครับลองไปซื้อหุ้นที่มีข่าวร้ายบ้างสิ เมื่อไหร่หุ้นตัวไหนมีข่าวร้าย นะครับหรือ ไม่มีข่าว ลองไปซื้อกลุ่มเหล่านั้นบ้างสิ เห็นไหมเปลี่ยนไปทำสิ่งตรงข้ามไงที่เคยซื้อข่าวดีถูกไหมไม่ต้องซื้อละหยุดซื้อหยุดซื้อข่าวดีไปซื้อตัวที่มีข่าวร้าย ในทางกลับกันทำไมครับ ขาย แทนที่จะซื้อตัวที่มีข่าวดีให้ขายตัวที่มีข่าวดี นึกออกไหมแทนที่จะขายตัวที่มีข่าวร้ายให้กลับไปซื้อตัวที่มีข่าวร้าย เนี่ยเมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำเหตุเปลี่ยนผลมันถึงจะเริ่มเปลี่ยน ถูกไหมครับอ่ะมาดูต่อไปครับ ถ้าคุณยังซื้อหุ้นด้วยตามความรู้สึก ความรู้สึกดีนี่อย่างกับชื่อเพลงนะครับก็คือ คุณซื้อหุ้นที่ผ่านมาซื้อหุ้นด้วยสัญชาตญาณว่าเฮ้ยโหฉันว่านะเราว่านะหุ้นตัวนี้แม่งต้องดีแน่นอนมันต้องดีแน่นอนนะครับ แล้วมันไม่เคย work ก็เลิกทำครับเลิกซื้อหุ้นตามความรู้สึกครับ แต่ให้ทำทำตรงข้ามครับก็คืออะไรซื้อหุ้นด้วยเหตุผลครับ เอาเหตุผลมา support บ้างสิสายศิลป์ไปแล้วแล้วมันไม่ work สายศิลป์สายมูสายอะไรแล้วมันไม่เคย work เฮ้ยเอามาสาย logic สายเหตุและผลบ้างสิ มาหารแบบหนึ่งบวกหนึ่งให้เท่ากับสองบ้างสินะ มันอาจจะ work ก็ได้ถูกปะ ด้วยการอะไรครับซื้อหุ้นด้วยผล support ก็คืออะไรไปซื้อหุ้นที่อ่ะลองอ่านงบการเงินดูงบการเงินดีๆไปซื้อหุ้นเหล่านั้นนะครับเป็นไงลองไปดูกราฟกราฟหุ้นที่ดีๆนะกราฟหุ้นที่น่าสนใจนะครับ เอาสองตัวนี้มาเป็นองค์ประกอบในการจัด เห็นไหมเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสิ่งที่เราทำขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราเคยซื้อหุ้นไปครับซื้อหุ้นแค่ สามถึงห้า ตัวหรือซื้อหุ้นแค่ตัวเดียวคือ all in ก็คือตัวเดียวเลยอ่ะนะมีเงินเท่าไหร่จัดไปตัวเดียวเลยแล้วมันไม่ work อ่ะก็ลองเลิกทำสิ่งเหล่านี้ครับหยุดทำมันครับ และทำสิ่งตรงข้ามจากเคยซื้อ สามถึงห้า ตัวเคยซื้อแค่ตัวเดียวไปไงครับซื้อกระจายไปเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว นะครับ นะลองแนวทางใหม่บ้าง มันอาจจะ work ก็ได้ถูกป่ะเพราะเราทำสิ่งเดิมมาตั้งนานมาตั้งหลายปีแล้วอะแล้วมันไม่ work อะทำไมไม่ลองทำสิ่งใหม่ล่ะ ถูกไหมครับอ่ะมาดูอีก สมมุติเราเคยซื้อ ซื้อขายหุ้น รายวันนะครับซื้อหุ้นตอนเช้าขายหุ้นตอนบ่ายอะไรแบบเนี้ยนะหรือว่าขาย day by day นะครับหรือขายราย week นะครับถือสักหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ขายสองสัปดาห์แล้วก็ขายอะไรเงี้ยขายเอ่อซื้อหุ้นขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขายนะ คือพูดง่ายว่าเก็งกำไร แล้วมันไม่ work ทำไมไม่เลิกทำอ่ะ ไม่ลอง ถือหุ้นยาวบ้าง แทนที่จะซื้อแล้วขายภายในวันซื้อแล้วขายภายแบบไม่ภายในไม่กี่วันภายในอาทิตย์เดียวทำไมไม่ลองซื้อแล้วถือให้ยาวหนึ่งปีบ้าง ตั้งใจกับตัวเองเลยเลิกทำละฉันเลิกทำละเพราะสิ่งที่เคยทำมามันไม่ work นะถ้ามัน work มัน work ไปนานแล้วถูกไหมลองมาทำสิ่งใหม่บ้างสิอ่ะถ้างั้นลองซื้อหุ้นแล้วถือยาวหนึ่งปีแบบไม่ขายเลย ถูกไหมผมเชื่อนะครับว่าถ้าเรานะครับสามารถ เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้หยุดทำสิ่งที่เคยทำที่มันไม่ work แล้วมาทำในสิ่งตรงข้ามกับสิ่งเหล่านั้น ผมมั่นใจนะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าใครนะครับเอา keyword ตรงนี้นะซึ่งมันมีเยอะมากนะเป็นเคล็ดลับที่ผมใช้แล้วก็ผมบอกตรงนี้ไว้เยอะมากนะครับมูลค่ามหาศาลตรงนี้เลยนะ ถ้าเอาไปใช้เอาไปบัตรไปใช้จริงนะครับมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับพวกเราอย่างแน่นอน แต่วันนี้ หลายคนมักมองข้ามสิ่งง่ายๆเหล่านี้ครับ และผมบอกเลยนะครับว่าการทำสิ่งง่ายๆในตลาดหุ้นทำได้ยากครับโอ้รู้หมดครับซื้อหุ้นต้องซื้อหุ้นในข่าวร้ายซื้อหุ้นเป็นไงครับด้วยเหตุผลนะครับซื้อหุ้นกระจายลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงซื้อหุ้นแล้วถือยาวถึงจะกำไรผมบอกไอ้สิ่งง่ายๆเหล่านี้แหละ นะครับที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามมักมองว่าเฮ้ยมันง่ายเกินไป ไม่ทำหรอกอยากจะถามกลับว่าแล้วไอ้สิ่งที่ทำอยู่อ่ะแล้วถ้ามัน work อ่ะ ถ้ามันโอเคแล้วมันดีมันใช่อ่ะแล้วทำไมเราถึงเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีกับตัวเราอ่ะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ใครยังไงก็ไม่รู้ครับผมให้ตรงนี้เป็นแนวคิดครับว่าถ้าคุณเล่นหุ้นมานานหลายปีแล้วนะแต่ยังขาดทุนตลอดไม่รู้จะแก้ยังไงดีนะครับหนึ่งครับให้หยุดทำสิ่งที่เคยทำครับ นะสิ่งที่ทำอยู่นะครับแล้วลองทำสิ่งตรงข้ามครับ นะครับผมรับรองว่าผลลัพธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับ นะจำไว้ครับถ้าสิ่งที่เราเคยทำแล้วมัน work นะครับป่านนี้มัน work ไปนานแล้ว นะครับใช้ได้กับทุกเรื่องนะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแค่การลงทุนนะครับการใช้ชีวิตเรื่องการเงินเราเรื่องความรักเราเรื่องความสัมพันธ์เรื่องสังคมเป็นอย่างนี้หมดครับ ถ้าสิ่งที่เคยทำอยู่มัน work มัน work ไปนานแล้วครับถ้าวันนี้เราต้องการสิ่งใหม่เราต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆเราต้องทำอะไรที่เราไม่เคยทำครับมันถึงจะสร้างผลลัพธ์แบบใหม่ให้กับชีวิตเราได้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับแล้วก็ นะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับยังมีให้ติดตามอีกมากมายนะครับทาง YouTube ของผมทางแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันได้เลยนะครับรับรองว่ามีความรู้ด้านการเงินการลงทุนอีกเพียบนะครับที่ให้พวกเราศึกษากันนะครับแล้วก็เป็นความรู้จากประสบการณ์จริงนะครับไม่อิงนิยายไม่อิงตำราใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เกิดจากประสบการณ์ที่ผมพบเจอกับตัวจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะฝากสุดท้ายไว้นะครับสำหรับคนที่ อยากจะศึกษานะครับ เกี่ยวกับทางด้านการลงทุนนะครับไม่ว่าคุณจะเคยลงทุนหรือไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับตอนนี้นะครับผมมีคอร์สหลักๆอยู่เนี่ยคอร์สออนไลน์นะครับหลักๆอยู่ทั้งหมดสามคอร์สนะครับคอร์สแรกนะครับชื่อว่านักสะสมหุ้นมือใหม่นะครับจะเป็นคอร์สที่สอนคนธรรมดาครับให้เล่นหุ้นแบบมืออาชีพนะฮะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ชื่อบอกอยู่แล้วว่ามือใหม่นะครับก็จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นมาก่อนหรือว่าเพิ่งเข้าในตลาดหุ้นมาไม่นานนะครับยังไม่รู้ว่าจะลงทุนยังไงแบบไหนถึงจะเหมาะกับเรานะครับผมบอกเลยว่าผมได้ถ่ายทอดไว้ทั้งหมดสามสิบห้าบทเรียนนะครับในคอร์สนี้นะครับที่นักลงทุนมือใหม่ต้องรู้ก่อนลงสนามจริงนะครับบอกเลยว่ามีทั้งบทความมีทั้งคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็แถมยังมีไลฟ์สดนะครับที่เป็นการ คิว แอนด์ เอ ในคอร์สนี้อีกอยู่ประมาณสี่ครั้งนะครับก็ สมัครเข้ามาแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ราคาเต็มตรงนี้นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าผมให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับที่ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับคอร์สนี้นะเนื้อหากำลังลงจะครบแล้วนะครับจะครบสิ้นเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็สามารถสมัครครั้งเดียวนะครับดูได้ตลอดชีพนะครับเรียนผ่านกลุ่ม Facebook นะครับนะเป็น Facebook กลุ่มปิดนะครับชื่อว่านักสะสมหุ้นมือใหม่นะครับก็สมัครเข้ามาได้นะครับสนใจในคอร์สนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาทาง inbox Facebook Page ชื่อว่า Shopkrabb เท่านั้นนะครับเข้าติดต่อเข้าไปทาง inbox Page เท่านั้นนะครับนะแล้วก็มีคอร์สที่สองนะครับชื่อว่าคอร์ส Master Investor นะครับตรงนี้ก็บอกอยู่แล้วนะชื่อว่า Master คือเป็นระดับปรมาจารย์นะครับเป็นกลยุทธ์การลงทุนขั้นสูงครับของนักลงทุนระดับโลกนะครับแล้วก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ นั่นหมายความว่าคอร์สนี้ผมสอนหมดนะเป็นทั้งหมดสิบสี่สูตรลับการลงทุนครับที่นักลงทุนรายใหญ่เขาไม่มีทางบอกคุณแน่นอนแต่นั่นคือสิ่งที่เขาใช้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมใช้แล้วมันก็ work มากๆด้วยคอร์สนี้สร้างผลตอบแทนให้กับ เพื่อนๆสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมาหลักแสนก็มีแล้วนะครับนะต้องบอกเลยว่าราคาเต็มตรงนี้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็เข้าไปศึกษาเข้าไปดูกันได้เลยนะครับติดต่อไปทาง inbox เหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่ผมสอน strategy กลยุทธ์การลงทุนทั้งหมดนะเครื่องมือการลงทุนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านงบการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางเทคนิคนะจุดซื้อจุดขายหุ้นที่ดีที่สุดการหาหุ้นตีนเขาการหารอบหุ้นการใช้ wave นะครับในการดูว่าว่ามีกี่ wave อะไรยังไงนะครับทั้งเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนจะวางพอร์ตยังไงนะครับให้การลงทุนเราเสี่ยงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสกำไร Infinity นะครับคอร์สนี้ผมถ่ายทอดไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาทาง inbox นะครับก็จะมีราคาพิเศษให้กับพวกเรานะครับนะพิมพ์เข้าไปว่า Master Investor ครับสนใจคอร์ส Master Investor นะครับนะแล้วก็คอร์สสุดท้ายครับจะเป็นคอร์สที่เป็นคอร์สเสริมพิเศษนะครับชื่อว่าอ่านใจหุ้น ยี่สิบแปด sector นะครับจะเป็นคอร์สนะครับที่ผมเน้นในการเจาะลึกนะครับหุ้นทุกอุตสาหกรรมนะครับว่าแต่ละตัวแต่ละอุตสาหกรรมนะมันมี nature ของมันยังไงธรรมชาติของมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์หุ้นทุกกลุ่มธุรกิจเลยนะทั้งหมด ยี่สิบแปด sector นะครับพร้อมประเมินมูลค่าหุ้นมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวหมายความว่าในคอร์สนี้ ผมจะเอาหุ้นแต่ละตัวในแต่ละ sector ที่เป็นเหมือนผู้นำตลาดนะครับเอามาประเมินให้พวกเราดูเลยว่าจุดไหนคือจุดถูกของหุ้นเหล่านี้จุดไหนคือจุดแพงของหุ้นเหล่านี้นะครับถ้าพวกเราจดแล้วเอาไปจำให้ดีนะ เราจะรู้เลยว่าไอ้หุ้นกลุ่มนี้หุ้นตัวนี้นะครับจุดแพงจุดถูกอ่ะนักในฐานะนักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ยเขามองกันจุดไหนเรียกว่าถูกจุดไหนเรียกว่าแพงนะครับผมได้ถ่ายทอดไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราสามารถเข้าใจนะครับว่าจุดไหนคือจุดแพงของหุ้นจุดไหนคือจุดถูกของหุ้นได้โอกาสทำกำไรโอกาสเข้าซื้อได้ถูกจุดและโอกาสขายได้ราคาดีที่สุดจะเกิดขึ้นกับพวกเรามากๆนะครับก็ราคาเต็มของคอร์สนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าพิเศษเหมือนกันสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้นะครับเหลือเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อไปทางเดิมครับ inbox Facebook Page Shopkrabb นะครับนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับสนใจทั้งสามคอร์สนี้เลยนะครับนักสะสมหุ้นมือใหม่นะครับ Master Investor นะครับอ่านใจหุ้น ยี่สิบแปด Sector นะครับก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับทักเข้าไปถามกันได้ทาง inbox page เท่านั้นนะครับถามใน YouTube ในคอมเมนต์ไม่ได้นะต้องไปถามใน inbox Facebook Page เท่านั้นเพราะว่าคอร์สทั้งหมดนี้นะครับสามารถเรียนได้ทางกลุ่ม Facebook Group เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นการสมัครครั้งเดียวนะครับแต่สามารถเรียนได้ตลอดชีพนะครับถ้าผมมีเนื้อหาอะไรที่จำเป็นที่ต้องอัปเดตใหม่ๆเนี่ยผมจะมีการอัปเดตใหม่ให้เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะตอนนี้อย่างคอร์ส Master Investor เนี่ยก็จะมีเนื้อหาใหม่ที่กำลังจะอัปเดตให้เพิ่มอีกสองเรื่องนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการไลฟ์สดมา คิว แอนด์ เอ กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจคอร์สไหนติดต่อเข้าไปถามถามทีมงานนะครับได้ทาง Inbox Page เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายฝากติดตามกด subscribe กด follow ทั้งทาง Facebook และทางทาง YouTube นะครับ Shopkrabb Channel ด้วยนะครับรับรองว่าคุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการลงทุนดีๆอย่างแน่นอนสวัสดีครับ